จะตีซ้ำใหม่อีกหนึ่งใบ ยกขึ้นมาตีติดครับผมใบที่2ครับผมรัชตะคำดีทีสุโขทัยครับใบนี้เอาครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยครับคู่นี้เป็นคู่ระหว่างประธานหนูฮะเจอกับทีมป่าแอนครับผม นะคู่นี้ฮะ ประธานหนูครับผมสมชายยินมีลาบคู่กับน้องทีครับรัชตะคำดีทีสุโขทัยเจอกับทีม ป่าแอนโอ้โหน้องไอซ์สวีทโฮมลูกนี้ตีติดไปก่อนครับผมใบแรก โอ้โหมาถึงก็ตีเลยนะฮะ ตึ้งโอ้โห เอาครับเรามาดูครับลูกนี้สมชายยินมีลาบขึ้นมาคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบแล้วขึ้นมาเปลี่ยนไปเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ครับ อาร์ตสิงห์บุรี หยอบขึ้นมาคุมโซนให้กับทีมป่าแอนนะครับลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับผมใบนี้ เอาครับเรามาดูครับผมรัชตะคำดีครับผมทีสุโขทัย ผู้เล่นของ ทางด้านประธานหนูยกขึ้นมาแล้วตีผิดไปครับผมไปโดนลูกบนนะฮะ เอาครับ จะตีซ้ำใหม่อีกหนึ่งใบ ยกขึ้นมาตีติดครับผมใบที่2ครับผมรัชตะคำดีทีสุโขทัยครับใบนี้แล้วเก็บ2แต้มในสนามให้กับทีมไปได้ฮะ เอาครับอาร์ตสิงห์บุรีลูกนี้เข้าวงมา หยอบขึ้นมาครับตึบ โอ้โหแล้วไปเจอต่อครับลูกนี้ วิ่งเป็นจรวดแล้วเสีย2แต้มอยู่ครับแล้วต้องขึ้นมาคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบให้กับทีมป่าแอนนะฮะ เปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับผมใบนี้ น้องทีครับผมรัชตะคำดีทีสุโขทัยไปที่วงอีกหนึ่งใบฮะ ลูกนี้ฮะตีโดนรับ2ตีติดรับ3ครับเข้าวงมา ลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วตีผิดโอ้โห น้องทีอะลูกนี้ เสียดายเลยครับผมนะ ตีผิดไปครับผมใบนี้ฮะ จึบข้ามหัวไปหน่อยนึงฮะตัดไม้เทียบสมชายยินมีลาบครับผมใบนี้ ยกขึ้นมาไทยเต็มใบแล้วกดติดไปเก็บ3แต้มในสนามไปได้ครับผมใบนี้ สมชายยินมีลาบ ยกขึ้นมาแล้วป๋องโอ้โหกดเต็มเม็ดเลยฮะ น้องไอซ์ครับไอซ์สวีทโฮมลูกนี้ drop ขึ้นมาตัดแต้มจากเสีย3เหลือเสีย1ฮะลูกนี้มือยังเหลืออีก1ใบนะครับลูกนี้จะทำยังไงครับผมไอซ์สวีทโฮม เข้าวงมา ลูกนี้น้องไอยกขึ้นมาแล้วตีผิดโอ้โห แหมถ้าตีโดนนี่โอกาสได้แต้มสูงนะครับแต่ลูกนี้ออกทางด้านขวามือครับเสีย1แต้มในสนาม ให้กับทีม ประธานหนูไป